ปัจจุบันโลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น จึงเป็นผลทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ความเร่งรีบของคน การเสพติดเทคโนโลยี ปัญหาการจราจร เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจนกลายเป็นสิ่งที่เคยชิน พฤติกรรมหลายๆอย่างของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป รวมไปถึงเรื่องการเอาใจใส่ดูแลตัวเอง โซลจึงเล็งเห็นความสำคัญ จึงได้คิดค้นนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ผนวกกับสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่สำหรับคนที่รักสุขภาพเช่นคุณ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOL Corporation International ความแตกต่างด้วยศาสตร์ของพลังแห่งชีวิต คือการผนวกรวมสรรพสิ่งธรรมชาติ อัญมณี ทองคำ แร่เงิน และนาโนเทคโนโลยี เข้าสู่ผลิตภัณฑ์โซลเพื่อปรับโครงสร้างความสมดุลแก่ร่างกาย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับศาสตร์ของพลังแห่งธรรมชาติ และนาโนเทคโนโลยี ในการสร้างความสมดุลให้กับร่างกาย ต้องใช้องค์ความรู้อย่างมากมายมาประกอบกัน เรากล้ายืนยันได้ว่าผลิตภัณฑ์โซลได้นำคุณค่าจากพลังงานธรรมชาติมาสู่คุณ เนื่องจากคนเราจะเรียนรู้อยู่แค่อย่างเดียวว่าเราจะต้องรับประทานอาหาร เพื่อที่จะให้ร่างกายเรามีพลังงานในการดำเนินชีวิตกิจวัตรประจำวันตลอดต่อไป แต่ถ้าเรารู้จักกับโซลเราจะรู้ว่าเรามีวิธีที่แตกต่าง ไม่ใช่แค่การรับประทานอาหารอย่างเดียว เนื่องจากจริงๆแล้วการรับประทานอาหารนั้นๆเนี่ยจะทำให้เกิดขี้เถ้าในระหว่างการย่อยที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ แล้วเราก็เลยต้องมาหาสารต้านอนุมูลอิสระ แต่วันนี้ถ้าเราไม่มีพลังงาน คือเซลล์เราไม่มีพลังงาน เราก็ไม่สามารถขับอนุมูลอิสระออกไปได้ ฉะนั้นวันนี้คือข้อแตกต่างที่ถ้าเราสามารถเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ได้ เราก็จะรู้ว่าเซลล์เราสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ เซลล์ของเรามีหน้าที่อยู่ 3 อย่าง คือการขับถ่ายของเสีย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และสร้างเนื้อเยื่อใหม่ นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำให้กับชีวิตประจำวันของเราทำให้เซลล์เรามีพลังงานมากขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์โซลค่ะ ผลิตภัณฑ์โซลได้พัฒนาองค์ความรู้ในการนำศาสตร์ของพลังแห่งธรรมชาติที่เข้าสู่ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงจากมูลค่าสินค้าในเชิงของราคา กลายเป็นคุณค่าสินค้าในเชิงของสุขภาพ โดยการนำเอาอัญมณีทองคำแร่เงิน พัฒนาให้เกิดศักยภาพในการสร้างพลังงานเข้าสู่เซลล์มนุษย์ค่ะ อัญมณีที่เห็นสวยๆมากมาย เรามาทำผ่านกระบวนการมาเป็นคุณค่าของสินค้า เนื่องจากอัญมณีเนี้ย มีสนามพลัง เนื่องจากเขาสั่งสมบ่มตัวอยู่ใต้พื้นโลกมาอย่างช้านาน สนามพลังนี้เองจะสามารถส่งพลังจากสีของพลอยที่แตกต่างกัน แต่เวลาส่งพลังงานเนี้ยจะส่งพลังอย่างคงที่ต่อเนื่องเป็นธรรมชาติ รูปแบบของพลังงานอันนี้ก็เป็นที่พวกเราทุกคนสามารถสร้างเองได้จากการรับประทานอาหาร แต่ณวันนี้เราได้จากอัญมณีค่ะ พลังงานอัญมณีนี้จะส่งรูปแบบคงที่ตลอดต่อเนื่องเท่าๆกัน แต่เรากำลังพูดถึงจุดที่สำคัญที่สุดคือพลังงานฟาร์เฟรดที่ได้จากอัญมณีนี่เองนะคะ ฉะนั้นพลังงานฟาร์เฟรดเนี่ยเขาส่งพลังงานเป็น2รูปแบบนะคะ คือแบบที่1คือสั่นสะเทือน แบบที่2คือร้อน สั่นสะเทือนในลักษณะเหมือนเราเอาหินแตะในน้ำนิ่งๆ น้ำนิ่งๆ พอแตะเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นวงกระเพื่อมกระเพื่อม วงกระเพื่อมเนี้ยก็เหมือนกับการสั่นสะเทือนเข้าสู่ร่างกายของเรา เราก็จะได้รับออกซิเจนที่ดีขึ้น ได้รับสารอาหารที่ทำให้เส้นเลือดหมุนเวียนดีนั่นเองนะคะ เมื่อสั่นสะเทือนไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดรูปแบบของอุณหภูมิที่เพิ่มมากขึ้น เรียกว่ารูปแบบของความร้อนนั่นเอง ทำให้เราหมุนเวียนดี อุ่นขึ้น ร่างกายก็สมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ฉะนั้นเมื่อสั่นสะเทือนเข้าไปแล้ว ก็จะเห็นรูปแบบของความผ่อนคลายสบาย คือรูปแบบของเซลล์เม็ดเลือดแดงที่คลายตัวออกจากกัน จากที่เราตึงเครียด ง่วงนอน ก็จะเห็นว่า เลือดเราไหลเวียนดีขึ้น เราก็กระปรี้กระเปร่าสดใส ความหมายของเหมือนเราเพิ่งตื่นนอนตอนเช้า หรือเพิ่งได้ล้างหน้าใหม่ๆ ลักษณะอาการคล้ายๆกันอย่างนั้นนะคะ รูปแบบของพลังงานนี้ทำงานได้ดีผ่านน้ำ และลักษณะร่างกายของคนเรามีน้ำถึง 72% อยู่ในเลือดถึง 92% ฉะนั้นเมื่อสัมผัสพลังงานก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสุขภาพเราเริ่มแข็งแรงสมบูรณ์และอวัยวะเราได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์ตลอดเวลา นี่คือภาวะแห่งความแข็งแรงค่ะ ทองคำมีคุณค่าแห่งการรักษาหรือ healing power เนื่องจากทองคำเป็นแร่บริสุทธิ์ ไม่ว่ากรดชนิดใดๆในโลกก็ไม่สามารถเปลี่ยนสภาพทองคำไปเป็นอะไรก็ได้นะคะ ทองคำก็จะเป็นทองคำอยู่วันยังค่ำฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงการรักษาด้วยทองคำ ทองคำมีคุณค่าแห่งการรักษา ตั้งแต่สมัยแพทย์โบราณก็จะใช้ทองคำในการช่วยการต้านการอักเสบ และการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ของแผลที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เรานะคะ ด้วยตัวทองคำเองจะเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระได้ และสามารถกระตุ้นเซลล์ได้ในตัว เนื่องจากทองคำเนี้ยมีประจุไฟฟ้าในตัว เมื่อตัวทองคำเรียงตัวกันอย่างสวยงามแล้วเนี่ยก็จะปล่อยประจุไฟฟ้าเพื่อที่จะ spark เข้าสู่เซลล์ ก็เหมือนปลุกเซลล์ให้ตื่นและทำหน้าที่ต่างๆให้กับร่างกายเรา ฉะนั้นเซลล์มีมากมายหลายชนิดนักที่อยู่ในร่างกายของคนเรา ก็จะสามารถตื่นตัวและทำหน้าที่ให้เราได้อย่างสมบูรณ์ เช่น เซลล์ริ้วรอย คือเซลล์เอลาสตินกับคอลลาเจน เซลล์รักษาแผล เซลล์สร้างเนื้อเยื่อใหม่ เซลล์รูขุมขนก็จะทำหน้าที่ให้เรามีผิวพรรณที่สวยงาม สุขภาพแข็งแรง คนเราได้ค้นหาหลากหลายวิธีในการนำทองคำเข้าสู่ร่างกาย วันนี้วิธีที่แตกต่างจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างนำมาเสนอให้เห็นกัน 3 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 คนจะใช้ทองคำเปลว พอก นวด ลงบนหน้า นวดลงไปยังไง เราก็แค่เปลืองเปล่าๆ เพราะมันไม่ลง และวิธีที่ 2 ก็คือสปาทองที่เราได้ยินกันอย่างแพร่หลาย สปาทองคำมูลค่าแพงมาก วิธีที่ 3 คือการร้อยไหมทองคำเอาทองเท่ากับเส้นผม ร้อยเข้าไปทีละเส้นทีละเส้นที่ว่าทองคำต้านการอักเสบแล้ว อย่างไรก็คงจะอักเสบอยู่ดี ทั้ง 3 วิธีที่แตกต่างทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไป วันนี้สินค้าของโซลได้นำเอาวิธีการที่ต่างในการนำทองคำเข้าสู่ร่างกายทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแก่ร่างกายค่ะ Silver หรือแร่เงินมีคุณค่าแห่งการทำลายคือ killing power สามารถทำลายเชื้อโรคได้ถึง 650 ชนิดทั้งแบคทีเรียและไวรัส รับรองโดยสถาบัน FDA ของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเชื้อโรคเป็นประจุลบ silver เป็นประจุบวก ลบเจอบวกก็จะกลายเป็นกลางทำให้ cell membrane ด้านนอกของตัวเชื้อโรคถูกตัดขาด นิวเคลียสด้านในถูกทำลายทันทีทำให้ผิวสภาพผิวของเรากลับสู่ความเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ค่ะ นาโนเทคโนโลยี วันนี้เรามาเข้าใจนาโนเทคโนโลยีไปกับโซลแค่ 2 คำนะคะ คำที่ 1 คือเล็ก คำที่ 2 คือควบคุมได้ เรามาคุยกันถึงคำว่าเล็กแบบนาโนคือเล็กยังไงนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักไซส์ของนาโนกันนะคะ ไซส์ของนาโนคือ 10 ยกกำลังลบ 9 เรื่องของนาโนข้อที่ 2 คือควบคุมได้ ควบคุมได้ก็มี 2 ข้อกับโซลนะคะ ควบคุมได้ข้อที่ 1 คือเราต้องควบคุมไซส์ของสสารต่างๆ ให้เป็น nano size อย่างแท้จริง เนื่องจากถ้าเราไม่สามารถควบคุมให้อยู่ใน nano size ได้อย่างแท้จริง ก็จะเป็นสเกลของไซส์อื่นๆ ที่ใหญ่กว่า ไม่สามารถนำเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างสมบูรณ์ และมีหนำซ้ำยังอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานำทองคำมาแปลงเป็น nano size แล้วไม่ใช่ nano size อย่างสมบูรณ์ จะเป็นค่าของสารตกค้างอื่นๆ ที่คงค้างอยู่ในร่างกายของเรา แต่โซลมีรากฐานและความเชื่อมั่นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เราเป็น nano size นาโนเทคโนโลยีอย่างแท้จริงค่ะ ควบคุมได้ข้อที่ 2 เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงสามารถควบคุมไซส์ของสสารต่างๆ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์โซลเลือกและคัดสรรให้มีสเกลของ nano size ที่แตกต่างกัน คือ เราสามารถดีไซน์ nanoscale ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Sol Cosmetic ระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้ซึมลึกสู่ใต้ผิวหนังประมาณ 1.5 นิ้ว แต่ใน Sol กลุ่มอื่นๆ เช่น Sol Health หรือ Sol Function เราสามารถดีไซน์ให้มีไซส์เล็กลง เพื่อให้สามารถเข้าไปในปาก แล้วซึมผ่านผนังปาก เดินทางลงไปสู่อวัยวะต่างๆ ในร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็น core concept หลักของผลิตภัณฑ์ Sol ทุกกลุ่มค่ะ